สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะที่
ครับ
YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวอันนี้แบบชอบสีเขามากเลยพี่โจนะคะ
อ่ะตกลงชอบสีหรือชอบเจ้าของรถเอาให้มันแน่ๆ
ชอบชอบสีชอบสีเจ้าของรถเขามีลูกมีเมียแล้วไม่ได้นะคะ
บอก
ใช่นะคะ
เป็นข้อดี
วันนี้ใช่ วันนี้เราจะมารีวิว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้เป็นรุ่น สิบเอ็ด เลยนะคะ
โอ้แมนบอรถสีเป็นรุ่นใหม่เลยเด้
เร็วค่ะรุ่น สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นรุ่น
ครับ
สิบเอ็ด เลย
ครับ
คันนี้จะจัดส่งไปที่ไหนจ๊ะ
จะเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานีครับผม
อ่าคันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ส้มนะคะ แล้วก็คุณแม่มากๆเลยนะคะ จองผ่านไลฟ์สดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ทางร้านเราจัดหนักจัดเต็มให้แบบนี้เลย คันนี้บอกราคาค่าตัวหน่อยจ้า
ครับ อือไม่เอานะ
บอกหน่อยบอกหน่อยเร็ว
นะครับคันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณแม่ไปในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้วนนะครับ กับออปชั่นแบบนี้ นะครับ อันนี้ เอาโอ๊ยให้เธอเปิดตัวก่อนแล้วเราเรา
เอาเปิดตัวก่อนแล้วกันเนาะ
เธอเปิดตัวก่อนแล้วที่เหลือแล้วเราเป็นคนเปิดตัวเอง
นะคะ โอเคได้เลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมค่ะจองผ่านไลฟ์สดมาเลยนะคะแต่ว่าก่อนจะทำรถคุณลูกค้าก็มีการมาตรวจเช็ครถแล้วก็มาบอกออปชั่นกับทางร้านก่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันเลยค่ะว่า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด ในราคา สองล้านสองแสน บาท
ครับ
ทางร้านนะคะทำอะไรให้กับรถของคุณลูกค้าบ้างนะคะเริ่มกันที่ใบแท็กเลยช่วงล่างอ่ะต้องบอกว่าเริ่มกันที่ช่วงล่างนะคะ
ครับ ครับผม แม่แล้ว
คันนี้นะคะเดิมๆมาเนี่ยไม่ได้มีก้อนยาง
ครับ
นะคะอันนี้คุณลูกค้าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะพี่โจ
ตอนนี้คุณลูกค้าทำกับธุรกิจเกี่ยวกับรีไซเคิล
ใช่ใช่นะคะ
นะครับคือรถคันนี้จะไปเดินอยู่บนปูนนะครับ เดินบนปูนอันนี้จะไม่ได้เดินบนฟ้านะครับคุณลูกค้าก็เลยต้องการให้เวลาเดินลงปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยจะให้ไม่มีรอยครับ
ใช่ค่ะ
เราก็แนะนำให้คุณแม่
ใส่ก้อนยางเนาะ
ใส่ก้อนยางนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคันที่
นะคะ สอง
ครับผม
นะคะก็อย่างก้อนยาง
อ่าของแถมของแถมของแถม
อย่างอ่าก้อนยางนี่ก็ของแถมนะนะคะอันนี้ก็ติดให้คุณลูกค้าไปเลยนะคะอันนี้เป็นก้อนยางใหม่ๆเลยนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ของแถมเช่นเคยนะคะเสริมเฟรมข้างล้อนำให้นะคะและระบบช่วงล่างบอกได้เลยว่าทุกจุดนะคะทางพี่ทางพี่ๆทีมช่างของเรานะคะก็ทำการตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างคะพี่โจ้
ครับผมนี่ของแถมครับของแถม ครับ ครับ เขาไม่ว่าจะเป็น roller นะฮะหรือว่าระบบล้อดำรวมถึงระบบซีลกรุ๊ปของตัวเดินระบบรั่วซึมต่างๆในระบบช่วงล่างเราจะไล่ลงมาตั้งแต่บักแอล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามปากแอลของเราก็ที่เช่นระบบสวิงจอยหรือว่าซีลหัวใจเราก็จะทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็หย่อนหย่อนลงมาก็ไม่ว่าจะเป็นระบบ
ใช่แล้ว นะคะ
carrier เราก็จะทำการควยให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยถ้ามันควยหรือมันโยกนี้คือว่ามันเสียเราต้องทำการเปลี่ยนให้ใหม่ครับแล้วก็จะตู้ลงมาก็จะเป็นตัวเดินตัวเดินนี้เวลาที่เราตรวจเช็คเราต้องทำการเปิดดูน้ำมันข้างใน
ค่ะ นะคะ นะคะ
นะครับถ้าเกิดน้ำมันข้างในอยู่ในระดับเกณฑ์ที่มาตรฐานก็แสดงว่าตัวเดินของท่านไม่รั่วนะครับถ้าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแสดงว่าตัวเดินรั่วเราก็ต้องทำการเปลี่ยนซีลกรุ๊ปให้ท่านครับแล้วก็ตูดลงมานะครับถึงระบบ
นะครับผม
ลูกลอกล่างหรือว่าลูก roller นะฮะแล้วแต่บางคนก็จะเรียกไม่เท่ากันนะครับถ้ามีการรั่วซึมหรือว่ามีการแตกมีการขยงขยบเวลาเราเดินดังออดออดแอดแอดนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องกังวลเลยนะครับในเรื่องนี้
ค่ะลูกรอกเนาะ เนี่ย นะคะ
จบสำหรับช่วงล่างต่อไปท่อนบน
ส่วน อ่า ท่อนบนขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็จะทำการติดตั้งนะคะเอ่อบันไดข้างเก๋งแบบวางรองเท้านะคะ
ครับ
แล้วก็ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นี่พี่โจอันนี้หนูแปลกตามาก อันนี้จะเป็นอันนี้ก็เป็นกล้องใช่ไหม อันนี้จะเป็นระบบกล้องรอบคันใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าแบบนี้อ๋อ
ใช่แล้ว
นะคะเอ่อส่วนสีสัน อันนี้คุณลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ มาซื้อรถกับเรานะคะ อยากจะได้เป็นสีอะไรบอกมาเลย จัดให้ได้หมดนะคะ เราจะมีตารางสีเลยให้คุณลูกค้าเลือกนะคะว่า
ครับ ครับผม
อยากจะได้เป็นสีไหนทีมช่างของเรา
สีแดงได้ไหมครับ
ได้นะคะ บอกเลยว่าสีไหนก็ได้ มีตารางสีให้เลือก
สี สีสีเทาเหมือนรถอ่าทหารได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ได้หมดนะคะคุณผู้ชมคะ
นะครับได้หมดนะครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวให้พี่โจพาดูภายในตรงนี้หน่อย
นะครับเราจะมาดูระบบภายในอันนี้ก็ถือว่า
อ่า
การออกแบบของโอ้คือมาเหตุคือแต่เป็นอย่างนะ
ไอ้ถือขังถือขังอยู่เนาะ
จักจักมือหละก็ว่า นะครับก็เรามาดูระบบภายหน้าของอ่าเก๋งนะครับหรือว่าหน้าหม้อน้ำโอ้ว่าเก๋งมาสั่นหน้าหม้อน้ำนะพี่น้องอันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเขาก็จะมีแผงครอบให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนในในนี้ก็จะเป็นระบบอ่าป๊อกแป๊กแล้วก็จะมีสวิตช์ตัดไฟคล้ายๆกับแคตเตอร์วิลล่า
ครับผม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าการออกแบบมาดีโอ้กรองอากาศนะครับเปลี่ยนจากรุ่นสิบมานะครับรุ่นสิบนี้จะเป็นกรองอากาศสี่เหลี่ยมนะครับอันนั้นก็จะแพงนะครับอันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใหม่เป็นระบบมาตรฐานหรือว่าใส่กับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหก
อืม
อี โอ ก็จะเป็นกรองอากาศตัวเดียวกันนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผง แผงด้านหน้านะครับนี่ก็สามารถเปิดออกได้นะครับนี่ นี่นะครับสามารถเปิดเป่าได้ทรงสบายครับมีแนวล็อกด้วยนะครับนี่
ว้าว
นะครับอันนี้จะเป็นแนวล็อกนะครับนี่ล็อกเนี่ยเห็นไหมครับก็จะล็อกแล้วก็เป่าทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือถือว่าออกแบบได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ
นี่นะคะสำหรับท่านใดที่ อยากจะรู้ว่าเอ้ยพี
ครับ
ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด ภายในเป็นยังไงนะคะ
ครับ นะครับก็มาดูกันได้เลยครับส่วนระบบไฟฟ้าน้อยมากเลยครับตัวนี้น้อยๆครับมีแค่ระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดอยู่แปดตัวนะครับก็ถือว่าออกแบบมาดีครับสูง
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับสามารถใช้ได้ในทุกสภาวะอากาศไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรป หนาวนะครับก็สามารถใช้ได้เขาทำได้เป็นแบบมาตรฐานนะครับอ้าวดูดากดากใหญ่ๆครับพี่น้อง
ดูนะคะ อันนี้อย่างที่พี่โจบอกเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นร้อยยี่สิบนะนี่ แต่ว่าแบบเขาทำทรงสูงเลย
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะ มีกล้องมองหลัง อันนี้มีระบบกล้องรอบคันนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
สีสันอย่างที่บอกคุณลูกค้าเลือกเองนะคะ ถือได้ว่าแจ่มมาก
อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับ
น่าจะถ้าแบบหนูหนูก็เรียกสีเทา พี่เรียกสีอะไร
สีเทา
เออ สีเทาเนาะใช่ไหม
ครับ สีเทา
นะคะ แล้วก็เช่นเคยสติ๊กเกอร์เป็น สาม เอ็ม อย่างดีนะจ๊ะพร้อมด้วยโลโก้บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะ
ครับผม ครับ
คุณผู้ชมคะอ่ะพี่โจเปิดเลย อันนี้แผงนี่เดิมๆเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วแผงนี้เดิมนะครับ
อันนี้ไม่ได้เจาะนะคะทางร้านเราไม่ได้เจาะแผงเดิม
อันนี้เราไม่ได้เจาะอันนี้คือเดิม ว้าวแจ่มว้าวนะครับ นะครับก็มาดูระบบทางด้าน ปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นปั๊มลูกใหญ่นะครับแล้วก็มีระบบกรองต่างๆนี้เยอะมาก นะมีกรองดักน้ำให้ท่านนะครับแล้วก็มีกรองโซล่า ครับตัวละเอียดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องครับกรองน้ำมันเครื่องก็ตัวเดียวกันกับหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆสีสันสวยงาม นะครับภายในนะครับคันนี้มาได้จัดได้ว่าสวยงามมาก นะครับนี่ อ่ะนะครับเรามาดูระบบต่างๆอีก นะน้องเอิร์ธ
นะคะนี่ด้านนี้ก็มีกล้องเห็นไหม
ต่อต่อ
ไม่ตื่นเต้นกับอะไรเลยนะ ตื่นเต้นกับกล้อง <laughs> นะคะมีกล้องรอบคันเลยนะคะ
มากล้องบ่
ส่วนเดิมๆมานะคะ คันนี้ที่จริงเป็นบุ้งกีนะคะ เป็นบุ้งกีมา แต่ว่าคุณลูกค้าให้เปลี่ยนเป็นอันนี้เขาเรียกอะไรพี่โจตัวคีบเหรอตัว
นะครับอันนี้เป็นตัวคีบเหล็กนะครับตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับผมนี่นี่ครับเป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับผมเบิ่งเลยครับนี่
อ๋อ
นะครับนี่ใช่ไหมครับนี่ของแท้ Make in Japan ครับ
ครับ
ถึงว่าจะเป็นระบบเก่าญี่ปุ่นแต่ก็สภาพยังสวยอยู่นะครับสำหรับตัวคีบ
อันนี้เราแลกเปลี่ยนกันเนาะนะคะ
ใช่ครับ
บุ้งกีกับเอ่ออย่างที่พี่โจบอกตัวคีบนะคะอันนี้ก็เป็นของเราเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เปลี่ยนให้คุณลูกค้าไปนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ครับแล้วก็เรามาดูตัวนี้ครับชุดแต่งจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับก็คือตะแกรงหน้านะครับตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็จัดให้แบบพิเศษกันเลยครับนี่มาดูครับนี่ของแท้ครับเป็นแบบสีครับพี่น้องนะครับมีการ
นี่ ค่ะ ว้าว
slope ด้านบนนะครับใส่ ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งได้นะครับนี่
ดูคงทนแข็งแรงมากเลย
ครับอันนี้เป็นของญี่ปุ่นมาเลยนะครับผมนี่แข็งแรงทนทานครับนี่
อันนี้เราสามารถเปิดได้ไหมหรือว่าติดติดไปอย่างนี้เลย
อันนี้ต้องติดไปอย่างนี้จ้ะน้องเอิร์ธเพราะว่าตัวนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันสามารถเรามือล้วงข้างในได้นะครับเพื่อทำความสะอาดกระจงกระจกนะครับอันนี้ที่ติดให้เพราะว่าคุณลูกค้าทำเกี่ยวกับรีไซเคิลทำเกี่ยวกับคีบเหล็กนะครับกันที่ว่าเหล็กจะร่วงใส่กระจงกระจกนะครับอันนี้ก็คือติดตั้งให้คุณลูกค้า
อ๋อ โอเค ค่ะ กระจก ใช่ นะคะ
นะครับ
สำหรับแอร์ฟิล์มอย่างที่บอกนะคะ ทำให้เรียบร้อยทุกคัน ว้าว อันนี้เป็นภายในของ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่โจพาไปดูภายในกันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับรุ่น สิบเอ็ด คันนี้นะคะ
ครับสำหรับรุ่น สิบเอ็ด คันนี้นะครับเราก็มาเข้าสู่ระบบภายในกันนะครับ ยี่สิบขีดสิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็ มาดูกันว่าครับระบบภายในของเราทำอะไรให้มั่งนะครับนี่ ภายในนะครับสีสันสดใสนะครับสวยงามระบบอุปกรณ์ต่างๆครบครันนะครับตัวนี้กุญแจเรามีให้สามดอกนะครับอันนี้เป็นของแท้มาเลยนะครับ นะครับของแท้เนื่องจากว่าญี่ปุ่นนะครับตอนที่เราทำการซื้อขายมานะครับเขาให้ ดอกกุญแจมาสามดอกครับนี่ของแท้ครับจากญี่ปุ่นเลย นะครับอันนี้เป็นกุญแจฝังชิปนะครับผมนะครับเป็นกุญแจฝังชิปเรามาดูระบบ อ่าหน้าจอกันนะครับ นี่ โอ้ขออนุญาตปิดแอร์ก่อน นะครับหน้าจอของเขานะครับตอนนี้เป็นเมนู ภาษาอังกฤษนะครับนี่ ครับก็จะเป็นแบบการแสดงผลนะครับกล้องรอบคันนะครับมุมนี้ก็จะเป็นการแสดงผลนะครับรอบคัน นะครับแล้วก็ตัวนี้กล้องมองหลังนะครับตัวนี้เป็นระบบล้างถ้อยเสียนะครับอันนี้รุ่นนี้จะดีอย่างหนึ่งครับคือระบบล้างถ้อยเสียนี่เขาจะทำให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็ มุมนะครับก็จะเป็น low high อันนี้ก็คือโหมดอันนี้เป็น auto นะครับอันนี้เป็นไมล์ชั่วโมง นะครับอันนี้ก็จะบอกเราว่าเดี๋ยวนี้คุณไม่ได้รัดเข็มขัดเดี๋ยวนี้เครื่องยนต์คุณ stop อยู่เดี๋ยวนี้ของคุณไม่ได้เอาระบบ control ลงนะครับนี่ นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับว้าวว้าวว้าวโหมดหน้าจอต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สำหรับการเปลี่ยนหน้านะครับท่านจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบกล้องอย่างเดียว นะครับหรือจะเอาเป็นแบบมองหลัง นะครับนี่หรือว่าจะเป็นแบบหน้าจอ นะครับนี่ นะครับมันก็สามารถเลือกได้นะครับรุ่นใหม่อ่าขออนุญาตสตาร์ทเครื่องครับ อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะบอกแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะเหลือตัวอ่าปรับ ตัวล็อก control นะครับเดี๋ยวผมจะตัวล็อก control ขึ้น นะครับนี่เห็นไหมครับ เอาลง นะครับเอาขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ว่า ไฮเทคมากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ มุมนี้ก็ที่รัดเข็มขัดนะครับนี่เขาก็จะมี มานะครับที่รัดเข็มขัดของเขานี่มีสำหรับระบบไฟฟ้าครับนี่ แก๊ป นะครับเห็นไหมครับหายเอาออก อ่านะครับทุกอย่าง safety นะครับผมนี่รัดเข็มขัดนะครับเอาละคุณจะ ไอ เอส โอ แค่ไหนครับจัดไป ส่วนสวิตช์ต่างๆนะครับก็จะเหมือนกันกับหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดเลย ก็เป็นสวิตช์อ่าล็อกสวิงครับ อันนี้ล็อกสวิงนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนกันนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับก็เหมือนกันครับอันนี้ที่เราเพิ่มมานี่คืออ่าสวิตช์ไฟเลนนะครับบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ใส่ให้เอาเรามาดูระบบหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเกโซล่า ความร้อนไฮดรอลิกความร้อนเครื่องยนต์นะครับอันนี้ กล้อง เอาอ๋อกล้องมันโชว์อยู่แล้ว นะครับตอนนี้เข้าดูโหมดต่างๆครับนี่อย่างที่ผมบอกไปครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับก็ท่านจะเอาอะไรครับก็เลื่อน เลื่อนหากันไปนะครับก็เลื่อนไปเรื่อยครับจะได้ตรงไหนครับ พี เอ็ม อะไรก็เลื่อนเอานะครับมีจดหมายบรรยายออกสอนด้วยครับครับ นะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นสวิตช์ auto นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ auto เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ auto อันนี้ก็โหมดนะครับโหมดนะครับนี่ก็จะให้เลือกว่าเราจะโหมดไหน นะครับมี B มี L มี E มี P นะครับอ่า Low High ก็เหมือนเดิมครับเดินช้าเดินเร็วก็ของกระต่ายก็เหมือนกันครับที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดกระจกครับก็เหมือนกัน ครับ เนี่ย ที่ฉีดกระจกครับ ครับ ก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรส่วนตัวนี้ครับก็เป็นระบบแอร์ นี่ ยี่สิบห้าองศาเดี๋ยวนี้แอลเอาลมข้างนอกเข้ามานะครับนี่ลมข้างนอกนี้เราก็ปิดให้เป็นลมภายในจะได้เย็นฉ่ำ กดตัวนี้ครับ อ่าเห็นครับ ลดอุณหภูมิ เอาแบบหนาวก็ลดลงไป ครับจะเอาแบบไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็ปรับ การ เป่าหน้าเป่าหลัง ครับเป่าล่างด้วย เป่าแต่ล่าง นะครับเป่าหน้าอ่ากระจก นะครับเป่ากระจกเป่าแต่หน้า เป่างอนต่อด้วย เป่าขาดำนะครับก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่มีอะไร ยุ่งยากซับซ้อนนะครับก็ปุ่มแต่ก็ที่เดิมครับนี่ ปุ่มแต่ก็ที่เดิมนะครับเต่ากระต่ายก็เช่นกันนะครับตัวนี้มีปุ่ม นะครับกำลังนะครับเวลาหนักๆกดครับอันนี้คุณลูกค้าคงไม่ได้กดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นระบบตัวคีบอันนี้ก็ติดตั้งวิทยุให้ใหม่นะครับนี่วิทยุติดตั้งให้ใหม่อันนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับนี่สำหรับใครที่ชอบดูดบุหรี่ก็เขี่ยซะ นะครับ ส่วนระบบ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะก่อนเด้อ ครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเช่นเคยครับอันนี้คือกรองอากาศ ครับกรองอากาศนี้เราแถมให้ลูกค้านี่คือของเก่านะครับของเก่าเราเปลี่ยนของใหม่ออกมาครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟิวส์นะครับข้างในจะเป็นกล่องฟิวส์ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องเย็นนะครับก็สามารถแช่น้ำนี่ครับเย็นวอนๆครับนี่ นะครับแช่พวกน้ำดงน้ำดื่มนะครับไว้ข้างในนี้ก็จะเย็นครับในช่องเห็นไหมครับจะมีรูแอร์ขึ้นมาครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเก็บของ นะครับก็ไม่มีอะไรอันนี้เรามีรีโมทให้ท่านด้วยนะครับ นะครับรีโมทสำหรับเครื่องเสียงนะอันนี้ก็สำหรับใส่แก้วเบียร์นะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับวิทยุ มีให้สอง อ่าลำโพงสองตัวนะครับ อึบ อึบอ่า เอ็นเบาะก่อนนะครับเบาะยังเป็นโลโก้โคมัตสุอยู่ถ้าแต่เบาะล่างนี้มันขาดนะครับมันมีรอยบุหรี่โดนเราก็ทำการหุ้มให้ใหม่แต่ตัวนี้คุณลูกค้าว่าไม่ต้องหุ้มนะครับเพราะคุณลูกค้ายังได้โลโก้โคมัตสุเหมือนเดิม นะครับส่วนภายในเก๋งความความสะอาดสะอาดให้น่าเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดู นะครับเราก็จะมาลองระบบ การทำงานกันนะครับการลองอาจจะไม่ฟิวฟ้าวนะครับก็ต้องกราบประทานอภัยเพราะว่าตัวนี้เราทำเป็นระบบ อ่าโคเบให้คุณลูกค้านะครับเรามาลองระบบออโต้กันครับ ยกครับ อาร์มครับ อ้าวผิดทางครับ นะเห็นไหม อาร์มครับ สวิงครับ อย่างที่บอกไปครับระบบของโก หรือว่าระบบ ตัวบุ้งกีครับ โอ้ระบบสมบูรณ์มากครับอ่ะเราเอาเลยนะครับ โอ้นิ่มครับ อันนี้เป็นอยู่ในโหมดอ่ารองนะครับหรือว่าโหมดประหยัด โอ้ พอครับ ไม่ถนัด ไม่เราไม่ถนัดสาย สายยุ่มนะครับเราถนัดสายจก
ถนัดสายจกใช่ไหม
ใช่
นะคะก็ ถือว่าเป็นการพาชมตัวอย่างการทำงานคร่าวๆนะคะของพี
ครับผม
ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะผู้ชมขารุ่นนี้ตอนนี้ทางร้านสินค้าหมดนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกแน่นอน
ยัง ยังอยู่ครับตัวนี้พันเบิร์ดยังอยู่อยู่
อ๋อตัวยังไม่หมดเนาะนะคะ
ครับตัวนี้ยังอยู่ครับตัวนี้ยังไม่หมดนะครับ
นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
พร้อมด้วยบริการการตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะคะ
ครับ ครับผม
รวมถึงบริการหลังการขายนะคะ
ครับ
ซื้อรถจากเราไปรถถึงหน้าบ้านหน้างานปุ๊บรับประกันให้นานแค่ไหนจ๊ะพี่โจ้
รับประกันสินค้าของเราหนึ่งเดือนเต็มนะครับเรารับประกันไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ปั๊มไฮดรอลิก
ค่ะ
ปั๊ม control
ค่ะ
ระบบโหลดร้อนไม่มีแรงนะครับเราไม่ได้รับประกันอย่างเดียวคือ
สายไฮดรอลิกเท่านั้นนะคะ
ครับผมนะครับบางท่านก็ทำไมถึงไม่ได้รับประกันสายไฮดรอลิกเพราะว่าเราได้ทำการ ซื้อขายกันแบบรถเก่านะครับบางเส้น
ใช่
ที่เรา test แล้วนะครับอนาคตท่านไปใช้งานมันอาจจะแตกอันนี้ก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับแต่อุปกรณ์ทุกอย่างยกเว้นสายไฮดรอลิกนี้เรารับประกันหมดครับผม
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะ นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น
ครับ
นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อสอบถามนะคะ
ครับผม
ก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปดค่ะและอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
ครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ครับผม
ศูนย์ เจ็ด แปด แปด
อ้าว ศูนย์ เจ็ด แปดแปด
โดยลูกคุณลูกค้าก็งงนะคะ
นี่ละให้บอกแล้วจะเสียซับกันเอาให้ย้ำใหม่ย้ำใหม่
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ อีก อีกหนึ่งเบอร์นะคะเป็นเบอร์
ครับ
ศูนย์ แปด ห้า
ครับ
แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดนะคะ
ครับผม แล้วก็อีกเบอร์
ร้านของ ศูนย์ แปด สองเก้า
เก้า หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า สาม เจ็ด สี่แปดคุณผู้ชมถ้าจดไม่ทันนะคะ
สี่แปด ครับผม
ที่ต้นคลิปนะคะเดี๋ยวน้องกราฟิกของเราจะขึ้นเบอร์โชว์ไว้นะคะก็
ครับ ครับผม
pause หรือว่า stop ไปก่อนนะคะจดเบอร์โทรก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
ร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะจ๊ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ครับ
แปดโมงเช้าถึง
ครับ
ห้าโมงเย็น
ครับผม
ส่วนวันหยุดปีใหม่นะคะก็จะเป็นวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้านะคะ
ครับยี่สิบเก้านี้ทำงานแล้วยี่สิบเก้าหยุดครับผม
ถึง หยุดเก้าหยุดนะคะหยุดวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สี่นะคะ
ครับ
มกราคมปีหน้า
ครับ
เจอกันอีกทีวันที่ ห้า มกราคมปีหน้านะจ๊ะ
ครับ วันที่ห้านี้ทำงานครับผม
ใช่แล้ววันที่ ห้า เจอกันนะคะ
โอ้โหประชาสัมพันธ์ไปถึงคันแรกของปีหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ท่านจะได้รับทันทีเป็น
เอางี้ท่านแรกที่จองภายในวันที่ ห้า หรือท่านแรกของปีเนาะอาจจะไม่ใช่วันที่
ครับผม
ห้า ก็ได้นะคะ
ครับ
ท่านแรกที่ทำการสั่งซื้อสั่งจองนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเข้าไฟแนนซ์
ครับ
รถก็ต้องผ่านด้วยนะใช่ไหมคะคุณผู้ชมต้องผ่านไฟแนนซ์ด้วยทีนี้โปรโมชั่นที่จะได้รับก็คือ
ครับผม ครับ
หนึ่ง น้ำมันโซล่าเต็มถังนะคะ โมเดลรถ สอง คันนะคะจัดส่งให้ฟรีด้วยไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะและที่สำคัญนะคะ
ครับผม ครับผม
ทีมงานของเราน้องเอิร์ธพี่โจนะคะ จะทำการเดินทางไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านแรกของปีใหม่
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
นี้เตรียมตัวให้ดีนะจ๊ะ
ครับผม ครับผม อย่าลืมต้มไก่ไปทานน้ำเด้อครับผม ต้มไก่กับเหล้าขาวครับ เป็นห่วงสองอย่างเลยนะครับผม
นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ